สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้อยู่กับผมช่างเอ็กซ์ครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊ก MSI นะครับผมลูกค้ามาในการคีย์บอร์ดเสียนะครับผมนี่คีย์บอร์ดเก่าครับกดไม่ได้หลายปุ่มนะครับผมแล้วก็มี ปุ่มหลุดปุ่มลอกด้วยนะครับอันนี้ฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องปุ่มคีย์บอร์ดเสียนะครับผมแล้วก็ ไม่สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ค่อยสะดวกก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผม อันนี้เลยครับคีย์บอร์ดเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นคีย์บอร์ดใหม่นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทุกปุ่มเลยนะครับผมอันนี้เป็นคีย์บอร์ดเก่าที่เสียนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก MSI นะครับลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไปด้วยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับผม Union Mall ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิชั้น 1นะครับผมด้านหลังลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีสาขา Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับแล้วก็สาขาจันทบุรีครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับผม ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สอบถามมาทางเพจหรือว่า Facebook เพจร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ